แพทย์สนามครับพี่หมอธีรศักดิ์บุปผาชาติครับ พี่หวีเองนะครับดูแลอาการบาดเจ็บอย่างใกล้ชิดครับ แต่จังหวะโดนเตะขาครับกล้ามเนื้อนะครับไม่น่ามีอะไร
นั่งรถเลยนั่งรถเลย
ไหนครับพี่
โดนเตะขามีอาการโดนเตะขา
ตรงนี้ใช่ไหมลูก ตรงไหนข้อ
ที่นี้ก็
เจ็บที่ข้อเท้านะครับ
ดีครับในการไปถึงพัทยา
แป๊บนะ
ทุกอย่างมีการ
ข้อล่ะ
มีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนะครับที่ทำงานย่อมผิดพลาด
ให้มันนั่งก็ได้ให้มันนั่งก็ได้
ความผิดพลาดไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับถ้านอนอยู่บ้านเฉยๆครับผม ฝากไว้ให้คิดครับความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับสำหรับคนทำงาน
ข้อเท้าใช่ไหมลูก
คนที่ไม่เคยผิดพลาดเลยคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย
นะเจ็บข้อเท้านะเพชรท่าเรือ เจ็บประมาณยกไหนอะเนี่ย ยกสองเลยเหรอ
จังหวะไปโดนอะไรตอนนั้นครับ
ไอ้ขาขาขวาโดนเจาะครับผมพอปลายยกสามเตะสุดศอก
อ๋อไปเตะโดนศอก
อ๋อ ไปโดนศอกเขา
แต่ว่าขาขวานี่เราโดนเจาะยางอะนะเจ็บ
ขาซ้ายโดนข้อไป
อืม
โดนศอกไป
ขวาโดนซ้ายโดนศอกอืม
เต็ม ยกสี่เต็มยกสี่
เจ็บข้อเท้านะครับสำหรับเจ้าเพชรท่าเรือ
ยกโดนโดนยกไหนน้อง
ยกสามยกสี่ครับ
สามกับสี่เลยใช่ไหมสามนี่ก่อนเชือกขาด
ครับ
อืมโอ้โหแล้วได้ที่เลยพอโดนปุ๊บมีเวลาพักคราวนี้พอกลับมาอีกทีแม่งปวดไปหมดแล้วนะใช่ไหมมัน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 ไม่เหมือนกับโดนแล้วต่อยไปเรื่อยๆเนาะใช่ใช่ใช่ใครไม่เคยโดนไม่รู้นะจังหวะแบบเนี้ยมันขัด คือถ้าโดนแล้วเกมมันต่อเนื่องมันไม่เป็นไรมันชา
ชาไปเลย
มาเรื่อยๆใช่แต่ว่าพอพอโดนแล้วเชือกขาดไง พอเชือกขาดเวลาพักแม่งก็บวมได้อะไรได้ใช่ไหมพี่หมอ
ครับครับครับ
เกี่ยวไหมพี่
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวนะ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อที่ตะกนมวยอยู่แล้วเขารู้เรื่องมวยดี
ก็ พี่หมอเชื่อผมนะ เป็นไงครับอาการน้องตอนนี้พี่หมอ
ก็เจ็บอยู่ก็ใช้ประคบเย็นอยู่ก่อนช่วงช่วงแรกครับ
อืมอืม ก็ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะพี่เนาะ
อันนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าข้อเป็นอะไรเปล่านะประคบให้มันหายปวดก่อน
อ่าเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นมีมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมเบื้องต้นจากที่ดูตรงนี้ครับพี่
ก็ดูไม่ผิดรูปไม่มีอะไรนะครับครับครับ
ไม่ผิดรูปนะ โอเคครับผมก็เป็นอาการบาดเจ็บนะครับกล้ามเนื้อที่เตะไปโดนศอกครับ
แล้วเด็กบ้านผม
อ่าน้องพูดอะไรกับแฟนมวยที่ให้กำลังใจหน่อยครับน้อง
ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับที่ทำให้ผิดหวังครับไฟต์หน้าทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจครับเพชรท่าเรือน้อง
สู้ต่อไปครับผม
หายไวๆครับผม
ก็ท่าเรือ
ผู้ชนะนะครับสำหรับเจ้าก้องพยัคฆ์
ครับผม
อตะวันทองนะครับ
ครับ
เป็นไงเกิดอะไรขึ้นช่วงช่วงนั้นยกไหนนะ
<laughs> ดวง ยกสามครับยกสาม
ยกสามยกสามเกิดอะไรขึ้น
เชือกขาดครับ <laughs> ครับ
รู้
น่าจะประมาณห้าหกหมื่นนะครับ ครับ
จากใครบ้างครับ
อืมจากเซียนมวยเลยครับผมไม่รู้ว่าใครบ้างเลยครับ
อืมวันนี้เราวางแผนอย่างไรที่เพื่อมาไฟล์นี้เลย
อืม หนึ่งสองสามก็ก็คิดว่าจะเดินครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเดินเหมือนกัน
อืม
ครับตอนแรกจะเดินต่อยเดินเตะแต่เขาชิงเดินก่อน
คิดว่าเชือกขาดนี่ทำให้เกมมันเป็นของเราไหมเกี่ยวไหม
อ่าก็นิดหนึ่งครับ
นิดนึงตรงไหนครับที่เรามองว่านิดนึงที่ทำให้มันมีมันมีส่วน
<laughs> ได้ อาจจะ น่าจะได้พักเลยครับ
ได้พักอะไรเยอะ
ระบบหายใจอะนะ
ครับผมผมก็เพิ่งกลับมาด้วยครับ
เป็นไงครับร่างกายเราไฟนี้โอเคยังครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับยังอืดๆอยู่ครับก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
แต่ว่าร่างกายยังอื่นๆแต่ก็เก็บชัยได้อย่างนี้ก็ถือว่า
ครับผม
สวยงาม
ถือว่าพอใจอยู่ครับ
อ่ะฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
อ๋อก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ ทำให้เต็มที่ทุกไฟครับกลับมาภาคนี้ก็เต็มที่ครับ
ยินดีด้วยครับน้อง
ครับผมขอบคุณมากครับ
ชนะนะครับ
ครับ